ครูฮ้งสอนออนไลน์นะคะ อันนี้คือหน้าไลน์มันจะมีคำว่าหน้าหลักแชท Woom Today ต่างๆเนาะ ไปที่หน้าหลักค่ะ กดไปที่ฟันเฟืองค่ะ เพื่อเราจะได้สำรองความปลอดภัยในบัญชี ดูเบอร์โทรศัพท์เนาะ ไปลงทะเบียนอีเมลของเราด้วยนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็กดต่อถัดไปนะ ไปกรอกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปลงทะเบียนในเรื่องของการตั้งรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยเราด้วย และ
รหัสผ่านในไลน์
ใช่รหัสผ่านนะ เนี่ยอนุญาตไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำมาเลยเนาะ เนี่ย นะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างว่าไปทำมาให้หมดนะคะ เรื่องอีเมลกับรหัสผ่านเนาะ แล้วก็หาที่จดไว้ก็ด้วย แล้วระบบจะถามอีเมลของเราในแอปอีเมลนะ เสร็จแล้วไปสำรองข้อมูลการแชทด้วยนะ เผื่อเครื่องแฮงตกน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยยังจะกู้คืนข้อมูลกลุ่มต่างๆ มันไม่หายนะคะ ข้อมูลในแชทยังเหมือนเดิม ในโน้ตอัลบั้มจะไม่หายเลย อย่างนี้ดีไหมคะ ถ้าไม่สำรองเอาไว้อันตรายเนาะ กรณีที่เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ ซื้อเครื่องใหม่มาแล้วนะคะ เราสามารถถ่ายโอนข้อมูลเครื่องเก่าเนี่ยไปยังเครื่องใหม่ได้ ด้วยการเอาเครื่องใหม่มาสแกนเลย ง่ายไหมคะ แป๊บเดียวเลยนะคะ ดังนั้นการสำรองข้อมูลมีความสำคัญมาก ถ้าไม่สำรอง ไลน์กลุ่มอาจจะไม่ครบก็ได้นะ ถูกไหม อย่างโอนย้ายบัญชีก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ย้ายได้เหมือนกัน แต่แบบสแกนเมื่อกี้มันสะดวกกว่านะ หัวข้ออื่นอย่าง ไปที่ฟันเฟืองต่อนะคะ แชท นะ ก็เป็นการสำรองเหมือนกัน ในเรื่องของขนาดตัวอักษรบางคนแบบสวเนาะ แล้วก็สามารถปรับขนาดได้ เนี่ย การสำรองข้อมูลดูตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไป นี่ไง มันตรงกับหัวข้อเมื่อกี้ ที่ไลน์เขาทำสองแบบ ว่าเข้าได้ทั้งสองทาง ก็คือเข้าบัญชีหรือเข้าตรงแชทก็ได้ เพื่อการเราลืม เราอาจจะเข้าทางไหนก็ได้ ดังนั้นเวลาสแกน ทั่วๆไปเนาะ เราไม่ต้องรอปุ่มบวกเพิ่มเพื่อน เราสามารถกดคำว่าสแกนตรงนี้ได้เลย ก็สามารถสแกนนู่นนั่นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดได้ แล้วก็จะมี pop-up ลิงก์ตรงนี้ด้านบนเนาะ นะ แต่ถ้าเราจะเพิ่มเพื่อน มีแบบนี้ค่ะ ปุ่มเชิญเนาะ ถ้าเราอยากเอาลิงก์ไลน์ของเราเอง เอาไปวางในที่ต่างๆ เรากดคำว่าเชิญค่ะ แล้วเรา คราวนี้มาดูวิธีการเพิ่มเพื่อนนะคะ กดบวก เครื่องหมายบวกเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกแล้วไปที่เชิญค่ะ เลือก SMS หรือว่าอีเมลก็ได้นะคะ ท่านจะเลือกอีเมลก็ เลือกสักคนหนึ่งก็ได้นะ กดเชิญไปเลย กดคำว่าเชิญ นะ ก็จะถามว่าเราจะไปไหน ก็ไปที่ Gmail นี่แหละ เสร็จแล้วก็ไปคัดลอกมาเลยค่ะ คัดลอก เห็นลิงก์ตรงนี้ไหมคะ HTTP เอานิ้วแช่เลย กดตัด กดตัดเลย แต่ถ้าจะเอา QR code เขาก็มีแถมให้นะคะ จะรับหรือไม่รับก็สุดแล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือเราจบแล้ว ทิ้ง ทิ้งเลย ไม่ใช้ แล้วกดเครื่องหมายถอยหลังค่ะ กดเครื่องหมายลูกศรซ้ายมือออก กดที่มาที่แชท เลือกสักห้องหนึ่ง เอานิ้วไปวาง คุณจะได้ลิงก์ไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ลิงก์ไลน์หง เฉพาะเครื่องนี้ เครื่องเบอร์1อย่างเงี้ย ได้แล้วเห็นไหมคะ เว้นช่องไฟเรียบร้อย คราวนี้มาดูวิธีการ สอนสร้างไลน์กลุ่มค่ะ เวลาเราอยู่ในไลน์กลุ่มเนี่ย เราจะไปที่ขีด3ขีด เราก็จะเชิญเพื่อน เราก็สมาชิกก็ได้เนาะ มันดีมากๆเลยนะคะ ไปที่หน้าหลักเลยค่ะ จะไปสร้างไลน์กลุ่ม กดเครื่องหมายคำว่ากลุ่มค่ะ กลุ่มเรามีทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะ จะมีคำว่าสร้างกลุ่ม สร้าง Open Chat นะคะ กดคำว่าสร้างกลุ่มได้เลยค่ะ เลือกเพื่อนสักคนหนึ่ง คนไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเชิญออก ถ้าเราอยากจะมีอยู่คนเดียว ขอเพื่อนคำว่าเกิน1คนนะคะ เขาถามว่ากดต่อไป ไปที่กลุ่มหรือสร้างใหม่ ก็กดคำว่าสร้างใหม่ นะ เราตั้งชื่อได้เลยค่ะ แตะไปที่ไฟตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อว่า ส่วนตัว นะคะ ส่วนตัว เราจะเลือกภาพก็ได้นะคะ เห็นไหม จะเปิดกล้องหรือเลือกรูปก็ได้นะคะ สมมติเราจะเลือกรูปอะไรสักรูปหนึ่งเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัว โอเค นะ แล้วก็กดต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็สมมุติเนาะ เนี่ย กดสร้าง เห็นไหม ได้แล้ว ไลน์ อันนี้ประโยชน์ของห้องไลน์คือเวลาเราเข้าห้อง ต่างๆ เราจะเก็บข้อมูลไว้ในขีด3ขีด คุณก็กดไปที่อัลบั้มได้เลย มันไม่มีปุ่มค่ะ จะสร้างก็คือกดเครื่องหมายบวก แล้วก็สร้างเลย สมมุติจะเอาใส่เนื้อหาอะไรใช่ไหมคะ เราก็ควรจะ เลือกจากอัลบั้มอย่างเช่นอันนี้ ของเลือกแล้วกดต่อไปเลยค่ะ เช่น เราก็ตั้งชื่อเลย เราแตะไปตรงนี้ นะ เราจะเอาจากคลิปบอร์ดไหมที่เราเก็บเอาไว้ตรงนี้ นะ หรือจะพิมพ์ ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเจตนาเป็นแบบไหน เช่น เว เวย์โปรตีนเราก็อาจจะตั้งโน้ตไปก็สด หรือว่า ธนาคารอะไรต่างๆเราก็สร้างไลน์กลุ่มขึ้นมา เช่นธนาคารบุ๊กแบงก์ของเราอะไรต่างๆนะคะอย่างเงี้ยข้อมูลส่วนตัวเราก็สามารถเก็บไว้ ดูได้นะคะหรือจะถ่ายรูปก็กดเครื่องหมายรูปกล้องนี้ก็ได้ค่ะก็จะเป็นถ่ายรูปเลยจะเป็นเซลฟี่หรือหน้ากล้องหลังกล้อง ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะหน้ากล้องหลังกล้องก็ได้นะคะ นะ ตั้งเวลาในการโพสอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็น option เสริม คราวนี้ไปที่โน้ตค่ะ เห็นไหมคะเพิ่มโน้ตหรือว่าเครื่องหมายบวกก็ได้ จะมีกล้องหรือจะโพสต์ก็ได้นะคะคือมีลูกเล่นได้เยอะอย่างเช่นอันนี้ ทราบและเปลี่ยนสมมติเราสร้างเพจ โน้ตเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าให้เราใส่ชื่อ เพจชื่อข้อความคือโน้ตเนี่ยเอาไว้พิมพ์ค้นหาอันนี้คือเพจฮงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอะไรก็ได้แล้วก็กดโพสต์ไปเลย มีทั้งภาพแล้วก็ตัวหนังสือสามารถบันทึกได้นะคะ
อยากได้ความรู้อะไรเสนอแนะได้เลยนะคะ จะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ทำสื่อให้เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ